ผมเหรอ มันก็มีเศร้าบ้างหลังจากเลิกคุยกันไปอะตอนนี้ผมเศร้ามาก อยากอยู่กับเธออยากให้เราเป็นเหมือนเดิมไม่รู้ฟ้าหรือว่าเธอกันนะที่ไม่เข้าข้าง อยากโทรไปหาเธอชิบหายเลยตอนนี้แต่ว่าการตามเซ้าซี้มันคงจะไม่เข้าท่า ดึกดื่นผมยังไม่อยากเข้าบ้านเผื่อบังเอิญเราได้เจอกันที่ร้านเหล้าบ้าง ดูเวลาที่เดินไม่ควรจะช้าเหมือนเต่าพร่ำเพ้อถึงแต่เธอเหมือนกับหมาเหมือนเห่า เธอทิ้งผมไปอย่างกับฝุ่นเหมือนเป่าอยากให้เธอเข้ามาหาผมที่บ้านเหมือนเก่าผ่านมาเป็นเดือนๆที่ไม่ได้เจอเธออ้าช่างมันเถอะยังเมินอยู่เลยคิดถึงเธอจังเลยผมยังอยู่ตรงนี้และรอเธออยู่เหมือนเคยเพลงนี้เพลงไหนผมก็ยังเขียนให้เธอเหมือนเดิมเผื่อว่าเธอจะเข้ามาฟังกันบ้างให้สังเกตเสียงหัวใจผมที่กำลังบ้า ฟ้ามืดดึกดื่นยังไม่นอนแค่ไม่อยากให้เธอมองผมเป็นทันตะคาดกว่ามันจะจางคงเป็นเดือนคงเป็นปีถ้ามีเธอได้คงดีแหละในวันข้างหน้า โคตรเศร้าแต่ผมยังจะซ่าเธอคงชอบรถหรูๆไม่ใช่ยำมาฮ่า That's real
นี่คือเรื่องราวที่ผมอยาก present ใจหนึ่งก็อยากจำไม่ใช่แค่อยาก reset ทานโทษนะไม่ใช่หนุ่ม taste ดีแต่โดนทิ้งมาทั้งทีเลยต้องตัด skinhead นี่คือเรื่องราวที่ผมอยาก present ใจหนึ่งก็อยากจำไม่ใช่แค่อยาก reset ทานโทษนะไม่ใช่หนุ่ม taste ดีแต่โดนทิ้งมาทั้งทีเลยต้องตัด skinhead
โลกนี้ไม่มีใครคล้ายเธอผมเลยติดอยู่ใน loop ที่ move on ไม่ได้การลืมเธอก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะอะไรเธอถึงใจร้ายจังผมก็แอบรอเธอโสดตั้งแต่มัธยมปลายเธอโคตรสเปคบอกตรงๆโดนเต็มๆผมมาจีบสาวไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นแต่ผมยังไม่เคยมีแฟนเป็นตัวและเป็นตนอยากเมาจนหลับไปเจอเธออยู่ในฝันเพราะตอนเธออยู่ในนั้นเหมือนเธอเป็นคนละคน รู้ดีเธอไม่ได้ให้ความหวังแต่ก็พอทำกับใจผมนั้นแหลกจนเป็นจุนแม่งยิ่งกว่าผงความรักครั้งนี้โคตรจะขมยิ่งกว่าขมอยากจะเลิกแคร์อยากไม่สนอยากไม่สนแต่เธอก็ top ยิ่งกว่าหงยิ่งกว่าหงทำให้ผมตกหลุมรักแบบว่าหลงยิ่งกว่าหลงตอนที่เธอยิ้มเหมือนผมเป็นอัมพาตแค่แวบแรกก็เห็นว่าเธอน่ารักไปทุกตรงหาคำนิยามความรักต่างๆนานาค้นตั้งแต่ใน Google ยันพจนานุกรมใจหนึ่งก็อยากแต่อีกใจหนึ่งก็ห้ามอีกส่วนยังไม่กล้าใจลึกๆก็ยุยงเพราะความคิดถึงทำให้ผมแทบจะบ้าไม่ลองคิดบ้างหรือว่าเธอก็ทำกับทุกคน